สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครหาแว่นกันแดดไว้ใส่นะครับ ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้วัสดุดีราคาไม่แรงนะครับ ชวนชมนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ รถครอบครัว Honda CRV ปี สองพันสอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัว top นะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ แม็ก สิบแปด นะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจรจาต่อรองได้นะครับ คันนี้อยู่ที่บางใหญ่นะครับ ถ้าใครสนใจโทรไปสอบถามเจรจาไปทดลองขับได้เลยนะครับ รถยังใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ รถคันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาอย่างดีนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ตัดสินใจดูได้เลย สภาพรถพร้อมใช้งานสวยงามนะครับ ถามว่าทรงนี้ตกยุคไหม ยังครับ เทียบรถปีใหม่ๆได้เลยครับ ขับไปไหนคันนี้ต้องมีคนมองแน่นอนบอกเลย สวยครับ เอามาให้ชมนะครับ เผื่อพี่น้องจะเลือกและตัดสินใจได้นะครับ ก็ต้องไปทดลองขับนะครับ ตอนนี้ดูจากที่เห็นสภาพถือว่าสวยงามมากๆเข้าตาครับ ใครหาอยู่นะครับ ในราคาแบบนี้ลองเทียบกับรถปีใหม่ๆดูนะครับ ว่าจะถูกใจและก็สวยหรือเปล่า มีแล็กหลังคามาด้วยนะครับ เอานะครับ เอามาฝากเลยสำหรับพี่น้องที่ยังไม่ถูกใจนะครับ ก็ให้กดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับ เวลาที่มีรถสวยๆมาท่านก็จะได้เข้ามาซื้อได้ทันนะครับ ตอนนี้ก็สะสมรวบรวมงบประมาณแล้วก็ดูในส่วนของรถที่เราชอบนะครับ เข้าไปศึกษาความรู้ในเพจ Facebook นะครับ ชอบรุ่นไหนตัวไหนหาเลยครับ ข้อมูลมีคนที่ใช้งานอยู่จริงเขาก็มาแบ่งปันนะครับ อะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งครับ เข้าไปศึกษาได้เลย ใน YouTube ก็มีนะครับ เรามาทางรถมือสองแล้วก็ต้องมีความรู้นิดนึงนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ต้องไปทดลองขับนะครับ แล้วท่านจะตัดสินใจได้เลยนะครับ รถสวยนะครับ